รู้ไหม ว่าการแช่น้ำอุ่นนานๆมันส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ ไปค่ะ เราไปแต่งตัวกันเถอะ
ไม่
ทำอะไรนึกถึงตัวเองให้มากๆนะคะ คุณหมอก็
ทำไมเขายังอยู่ตรงนี้นะ ทั้งๆที่
ที่รัก เป็นไงบ้าง ยังเจ็บแผลอยู่ไหม งั้น ที่รักอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะเดี๋ยวเขาออกไปซื้อให้
เลิกทำดีกับเขาสักทีเถอะ
ทำไมที่รักพูดแบบนี้อ่ะ หรือว่า ที่รักยังเจ็บแผลอยู่ก็เลยหงุดหงิดใส่เขา
เปล่า แต่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วต่างหาก
นี่ ที่รักกำลังจะพูดอะไรอ่ะ
นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาถามว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาไม่รู้
ทำไมอ่ะ เพราะอะไร เพราะเขาเหรอ
เขาไม่รู้
เขาว่าที่รักพักผ่อนให้หายดีก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็ ส่วนเรื่องอื่นอ่ะ เราจะพูดถึงมันเลย งั้น เดี๋ยวเขากลับไปอาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขารีบกลับมาเฝ้าที่รัก
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลับมาอีก เราเลิกกันเถอะ
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
วันนี้เป็นไรทำไมทำหน้าเศร้า
เปล่าค่ะ
ๆอืม ไม่เป็นไรก็ดีละ แต่ถ้าเกิด มีอะไรไม่สบายใจก็เล่าให้ฉันฟังได้นะ
ค่ะ
ผู้จัดการคะ
ว่าไง
วันนี้ฉันขอลางาน1 วันนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวก่อน
หายไปไหนมาคะ
เออ
ฟองขอโทษนะคะ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ก็ ขอโทษที่ทำให้ชีวิตหมอปอต้องวุ่นวายแบบนี้ไงคะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
ก็เป็นเพราะฟองไม่ใช่เหรอคะที่ไม่กินยาตามที่หมอปอสั่ง เลยต้องทำให้หมอปอต้องคอยมาดูแลแบบนี้ไงคะ
การดูแลคนไข้มันไม่ได้เสียเวลาอะไรเลยค่ะ และที่สำคัญมันเป็นหน้าที่ของหมออย่างฉันอยู่แล้วล่ะค่ะ
แค่หน้าที่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เรื่องบางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ เราต้องรู้ใจตัวเองก่อนค่ะว่าเราต้องการอะไรกันแน่
งั้น ฟองขอถามหมอปอหน่อยได้ไหมคะ ทำไมฟองถึงลืมเขาไม่ได้ ทั้งที่ฟองเป็นคนบอกเลิกเขาก่อน หมอปอช่วยตอบฟองหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมอ่ะ
เรื่องนี้หมอคงตอบคำถามคุณไม่ได้หรอกนะคะ
แล้วใครล่ะคะ ที่จะตอบคำถามนี้ได้อ่ะ
คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดนั่นก็คือตัวคุณเอง ทานข้าวแล้วก็อย่าลืมทานยาหลังอาหารด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฝันดีนะคะ
พอได้แล้วค่ะ
เอาแก้วฉันคืนมานะ
ไม่ให้ค่ะ นี่ค่ะแก้วคุณกัน
เดี๋ยว เธอชอบฉันเหรอ
เปล่าค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้ววันก่อนเธอมาหาฉันทำไมว่าไงมาหาฉันทำไม
ช่างมันเถอะ ตอนนี้ไม่อยากรู้ละ
คุณกันเมามากแล้ว งั้นฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ
นี่เธอทิ้งฉันไปอีกคนเหรอฟงก็เพิ่งบอกเลิกฉันตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้วนะเธอช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนได้ไหมนะ
ฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณกันได้ค่ะ แต่ถ้าคุณกันจะให้ฉันมาแทนที่ใคร ฉันคงทำไม่ได้